ดับเบิลยู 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 ดอท สปอคดาร์ก ดอท ที วี ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพลินค่ะ เอาจริงๆแล้วลุคนี้เนี่ยนะคะ มันไม่ได้ยากหรือว่ามันไม่ได้ตื่นเต้น โอตาย oopsie อะไรทั้งนั้น จริงๆแล้วนะคะ วันนี้จะมาลองของใหม่นะคะ เป็น Smoky Eye Halo โดยการใช้ palette ใหม่ที่เพิ่งได้มานะคะ แล้วก็ลิปกลอสรุ่นใหม่ด้วยนะคะ รีวิวแล้วก็ใช้ให้เห็นกันในคลิปเลยค่ะ จะทำลุคนี้ได้ยังไงไปดูในพาเพลินค่ะอ๋อช่วงนี้สิวบุก ไอก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ Benefit POREfessional ก่อนก็แล้วกัน เพื่อทำให้ทุกอย่างมันดู ไม่มีรูขุมสักนิดน่าจะดี รองพื้นวันนี้เนื่องจากต้องการความ full coverage เพื่อทำลายความย่ำแย่บริเวณคางทิ้งไปนะคะ ก็เลยจะใช้ Dior Skin Forever Foundation อันนี้กับ BeautyBlender Pro ใต้ตานะคะ เดี๋ยวใช้ Shape Tape จาก Tarte นะคะ ก็ถ้าผิวหน้าจะเป็นลักษณะนี้เราคงต้องมีความ Instagram Baddie กันระดับหนึ่ง สิวบริเวณอื่นเราจะมาลองสิ่งนี้กันค่ะ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ใหม่นะคะจาก NARS นั่นเองที่ชื่อว่า Soft Matte Complete Concealer มาในรูปแบบกระปุกแทนนะคะ ปกติตอนแรกคอนซีลเลอร์ของ NARS ที่มุมไปชอบมากๆก็คือ NARS Radiant Creamy Concealer ใช่ไหมอันนั้นเนี่ยมันก็ดีมากๆอยู่แล้วนะคะ แต่เขาบอกว่าพี่คนนี้เนี่ยมันจะให้การปกปิดที่มากยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็มาแบบ matte ด้วยนะคะ เอ่อเราว่าเราน่าจะอยู่ในจังหวะ Macadamia ได้ตอนนี้ เฮ้ยแก มัน full coverage มากจริงว่ะ แต่คิดว่าถ้าเป็นคนหน้าแห้งต้องไม่ชอบแน่เลยค่ะ เพราะว่า texture มันดูมูสมูสนิดนึง แล้วมันน่าจะเกาะกับบริเวณที่แห้งได้ดีทีเดียว คือเหมือนได้เน้นให้จุดที่แห้งมันดูแห้งมากขึ้นเลยอีกอะแต่มันปิดรอยแดงสิวได้ดีมากเลยนะ เราไม่ต้องใช้เยอะด้วยอะใช้นิดเดียวเอง แน่นอน หลังจากที่ชอบแล้วรู้สึกว่าจะทำซ้ำเอ่อ Smashbox Step-By-Step Contour Stick นะคะ RCMA No Color Powder กับใต้ตานะคะ แล้วที่เหลือเดี๋ยวจะใช้ THREE Loose Powder เราก็จะอยู่กันแบบเซ็กซี่เซ็กซี่แบบนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะ จนเมื่อดิฉันพอใจกับการอบใต้ตาของตัวเองให้ <laughs> อยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เราก็จะมาปัดเขาทิ้งไปอีกทีหนึ่ง วันนี้ใช้ Smashbox หลายอย่างนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากว่าที่ไปรับมานะคะ จากการไปอิตาลีมานะคะ ก็เลยจะหยิบเขาขึ้นมาใช้เยอะหน่อย อันแรกเลยนะคะ twenty-four hour Photo Finish Shadow Primer เป็น Eyeshadow Primer นะคะสำหรับเปลือกตาของเรานั่นเองนะคะ หลังจากที่ใช้ Too Faced กันมานานมากนะคะ ก็ลองเปลี่ยนบ้าง แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไง อันนี้ซื้อมายังไม่ได้เคยลองใช้เลยนะคะ แต่มันดูจะแบบ ซิลิโคนกว่านะ นิดนึงอะ ใช้ไม่ต้องเยอะนะ แล้วก็จะใช้ Palette นะคะ อันนี้คือ Smashbox Cover Shot Smoky Eye Palette นั่นเอง เป็น Palette แบบไซส์จิ๋วหลิวนะคะ ที่พกพาไปไหนมาไหนได้ แล้วก็มาด้วยกันทั้งหมด แปด สี ซึ่งในบรรดา Palette ที่เราซื้อมาจาก สาม Palette เนี่ย เราคิดว่า Palette เนี้ยนะคะ น่าจะเป็น Palette ที่ใช้ได้จริงมากที่สุด เพราะว่าข้างบน สอง สีเนี่ยมันเป็นสีเนื้อ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลกลางที่สามารถที่จะใช้ผสมคู่กับพวกสี shimmer ต่างๆได้ดีนะคะ ซึ่งข้างล่างนี้เเหมือนจะมี matte เข้ามาอีกอันนึงเป็นสีแบบเทามากๆเกือบดำอันนี้นะคะ จะมีสี matte สามอันด้วยกัน แล้วก็ที่เหลือเป็นสีแนว shimmer หมดเลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน เราอยากใช้เขียวนี้มากเลย เดี๋ยวเราขอดูทิศทางก่อนว่าเราจะสามารถไปยังไงได้บ้าง เอ่อ อย่างแรกนะคะ จะใช้สีเนื้อก่อนทั่วๆเปลือกตาเลยนะคะ อันนี้ใช้ M A C สองสองเจ็ด สีน้ำตาลอันนี้นะคะ กับ Crease Brush จาก Zoeva เดี๋ยวจะใช้เทาๆดำๆอันนี้นะคะก่อนเลย เอา สองหนึ่งเจ็ด ของ M A C นะคะ มาเกลี่ยขอบๆนิดนึงให้มันฟุ้งหน่อย ให้มันเชื่อมกับสีน้ำตาลที่เรา ลงเอาไว้แล้วเมื่อตะกี้นี้ หญิงคิดว่า หญิงจะไปด้วยสีทำนองนี้ก่อนละกันนะพี่ชาย เพราะว่าหญิงอยากจะเก็บพวกสีม่วงสีเขียวไว้ทำอย่างอื่น เดี๋ยวเราขอลงหัวตาให้มันเป็นสีเดียวกันก่อน เราจะเฮโร่ด้วยกันเอาสีดำมาลงตรงนี้ เหลือที่ตรงกลางไว้อะค่ะ ไปกันต่อที่คุณคนนี้ฮะ กลับไปเอาคุณพี่สีน้ำตาลข้างบนนี้เขามาเกลี่ยอีกทีนึงนะคะ เราอยากได้อย่างเงี้ยคือไม่ได้อยากให้มันโฉงฉางมาก แต่ว่าถ้าเกิดใครว่าไม่พอก็สามารถที่จะ add ความเป็นแบบ shimmer glitter เข้าไปได้อีกนิดนึงนะคะ ตรงกึ่งกลางเปลือกตา แต่ตอนนี้เราคิดว่าเราค่อนข้างชอบแล้ว เราจะใช้สีเดิมเนี่ยแหละกับโคนขนตาล่างนะคะ เพื่อให้มันชัดขึ้น เราจะปัดใต้ตาเราทิ้งไปแล้ว แล้วก็ตรงอื่นด้วยที่เราได้ทำการ cooking baking เอาไว้ liner ข้างบนนะคะ Kat Von D Tattoo Liner สี Trooper แล้วก็เดี๋ยวโคนขนตาล่างจะใช้เติมเข้าไปในเส้นน้ำตานิดนึงก็คือ Kiko Everlasting Kajal สีดำเบอร์หนึ่ง ดัดขนตานะคะ แล้วก็วันนี้จะปัดขนตาอย่างเดียว เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาตามันเป็น smoky มากๆเนี่ย ปัดให้มันดูเหมือนไม่ได้ตั้งใจมาก ดูแบบเลอะเทอะนิดๆอ่ะ มันดูเปรี้ยวกว่ามานั่งแบบติดเบอร์ใหญ่ ประหลาดไหมล่ะ ตาเบ้าขนาดนี้ไม่มีคิ้ว เขียนคิ้วเถอะเนอะ Goof Proof จาก Benefit นะคะ เติมนิดหน่อยให้มันเข้าที่เข้าทางแบบเต็มที่ Tom Ford Fiber Brow Gel สี Taupe เหมือนเดิม ช่วงนี้ขี้เกียจเปลี่ยนผลิตภัณฑ์คิ้วค่ะ เพราะว่ารู้ว่าอะไรใช้แล้ว work ก็ง่ายที่สุด แล้วก็สีมันก็ตรงกับสีผมที่สุดอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรใหม่มากนัก Kat Von D Shade and Light Palette จะใช้ระยะเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรเงี้ย เกือบหมดอะเกือบทุกสีที่มีอะจะใช้วนๆไป จะจิ้มทำไม ไม่คือบางทีแบบบางช่วงเราต้องการน้ำตาลเข้มมาก บางช่วงเราต้องการแบบอะไรอย่างเงี้ย มันบอกลำบากว่ะ ช่วงนี้หน้าใหญ่นิดนึง แล้วก็หั่นทิ้งด้วยการใส่แบบเงาลงไปใช้สีนี้ค่ะ contour สันจมูกกัน เพราะเราจะต้องหน้าเป็นยุง เมื่อกี้ contour ไปหมดแล้วใช่ไหมอะไฮไลท์กันเถอะ พี่คนนี้แล้วกัน พี่คนนี้ถ้าใช้เยอะไปจะตกใจมาก เพราะนั้นควรจะต้องเบามือ ปัดแก้มวันนี้ใช้ Kiko Shade Fusion Trio Blush สีเบอร์สอง เป็นสีออก nude nude นะคะเอ่อ Becca Shimmering Skin Perfector สี Opal นะคะ สีปากวันนี้ขอนำเสนอของใหม่ Too Faced Sweet Peach Creamy Peach Oil Lip Gloss พูด สาม ครั้งติดกันค่ะ Too Faced Sweet Peach Creamy Peach Lip นั่นแหละ เขาออกมาเยอะสีมากเลยนะคะ แต่สีที่เราจะเลือกมาใช้ก็น่าจะเป็นสีที่ง่ายที่สุด นั่นก็คืออสี Papa Don't Peach ไม่นูดที่สุด มีนูดไปกว่านั้นมีแบบนั่นไปกว่าอีก แต่เรารู้สึกว่ามันน่าจะแบบทำให้เราดูศพได้ไม่น้อยเหมือนกันสำหรับสีนี้ก็คือสี Peach Fuzz เดี๋ยว swatch ให้ดูข้างๆกันละกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าอันนี้มันดูแบบอ่อนไปอ่ะ ก็จะเป็นสีแบบคิมเคโพดๆกับอันนี้ดูเป็นแบบดูเป็น Paplearn อ่ะ ก็ดีใจนะที่นางไม่ได้ออก liquid lipstick มา เพราะเอาจริงๆ คือไม่มีปากจะทา liquid lipstick แล้วตอนเนี้ย คือกลิ่นเนี่ย อีกนิดเดียวจะเป็นพีชที่เวียนหัวแล้วนะ อีกนิดเดียว แต่ยังโอเคอยู่ยังแบบ ถ้าเกิดใครชอบแบบ งานกลิ่น candy candy หวานๆนะคะ ก็น่าจะถูกใจ ก็ถือว่าเป็น gloss ที่ให้สีชัดพอสมควรเลยเหมือนกันนะ เพราะว่าคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นสีได้ค่อนข้างชัดอยู่เหมือนกัน แล้วเมื่อกี้นะคะ นอกกล้องเราก็ได้ฉีด Urban Decay All Nighter Setting Spray นะคะ เพื่อที่จะ set makeup ให้มันอยู่ติดทนนานไปตลอดทั้งวันนะคะ จริงๆ แล้วนี่ก็เป็นลุค Smoky Eye แบบ Halo Effect ที่ไม่ได้ยากจนเกินไป เพราะว่าใช้จริงๆ แล้วแค่ประมาณ สอง สีเท่านั้นเองก็คือสีข้างนอกแล้วก็สีตรงกลาง อาจจะมีการใช้แบบสีเชื่อมนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายในตามสไตล์ของความเป็น Paplearn แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะคะ สีหลักๆ ก็มีไม่เยอะนะคะ แล้วก็ลองของใหม่ สอง อย่างที่ไปรับมาอย่างหนึ่งไปรับมาเองอีกอย่างหนึ่งเขาส่งมาให้นั่นก็คือ Eyeshadow จาก Smashbox แล้วก็ Lip Gloss ของ Too Faced นั่นเอง ก็หวังว่าคงจะถูกใจกันเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง Liquid Lipstick มานานละ มาเป็นสาย gloss บ้างเพื่อความแวววาวฉ่ำโบ๊ะเช้าไหมคะวันนี้ไปแล้วนะคะ หน้าแน่นไปไหนเงี้ยอ่ะ